เอ้ยเห็ดปวก
แค่ ลูกชิ้นละบาด รอดรอดทีรอดรอด
มึง
ฮะ
โซแค้นที
โอ้ยถือแก้วน้ำอยู่เด้
นี่ อุ
เทละสอบเอาสอบลงมา
้ ย ขาใหญ่แห้งเด้อ
เอาเด้อไปเด้อสิไปอัน
ปุ่น
ยัดสอบเพื่อกันเด้
น่ะ
เดี๋ยวได้หลายๆสอบเอาสอบมาหลายบ่ล่ะ
บุ้ยเบิ่งนี่นี่นี่ดอกนี่แห้งงามท่อนี่โป้ ขามัน
หาคน เอาคนละ 10 สอบ
เดี๋ยวสิพาไปเก็บเด้อมื้อนี้
โอ้ยรุ่นนี้รอด พัดน้ำมันหอยคือว่าเนาะโซ
มึงเนี่ย
พัดเรามึงเนาะโซ
ลองมึงเด้อเบิ่งเด้อ
ขาตัวนี้
เอาแบ่งไป
ดอด
ปุ่นท่อนี่ซี่นี่
พัดจิล่ะ
แม่นยังไหนสิไปเก็บอยู่
โอ้สิไปเก็บเอาอยู่
เอ
ฮะ
ตัวพ่อแล้วเก็บให้เด้อบัดนี้
า
น่ะ
เออ
นี่ อันเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเก็บเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อ
โอ้
น่ะ
เป็นไงเนี่ย
สี่เถียงเงือดค่ะ
เห็ดปวก โอ้เฒ่าละ
เอาได้ก่อน
ได้
นี่แหละมองหอมนี่ล่ะ
ดอกใหญ่แฮง
โอ้ย
จิ้มลงเลือกๆเด้อ
ทางลงอ่ะมันรู้บัวคนเด้อประตู
ให้มันรู้วัวพอ
อีก อีก
ตัวหาไปทางไหนเด้อซ้อ เอาเด้อเอาซะ
ได้บ่ โซ่เนี่ย โอ้งามแฮ
เห็นว่าตันทหารเจ้าก็บ่ได้เงาขามันลงไง
ง ไป แมน หาเด้กูจิ้มกูมีแต่ใหม่
เอาไปจิ้ม
สองดอก
นี่แหละย้ำกู
โอ้ให้เจียมไงเพิ่นมาจิ้มซะ
ทางเงาป่าไม่เห็นสองดอกนะ
นี่สองดอกเห็นบ่พี่น้อง ดอกน้อยๆมันบ่ได้พ่นอยู่บ่เนี่ย
เว้ยมันบ่น้อยเดียว
นี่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 
โอ้ยมาแม่ปะจู
นี่
มาแม่ มาเกี้ยมมาเกี้ยมแห้งก็กูก็บ่กล้าบายปามเนาะ
ดอกงามแฮงมึงเนี่ย โอ้ยดอกใหญ่แฮงพูดใส่ๆเออ
เป็นแต่มันแตกขี้ดินขึ้นเนาะ
ขาใหญ่ เสียไปหนึ่ง โอ้ยเบิ่งนี่ นี่เห็นปะ ดอกน้อยๆมันฮอกกระพ่นขึ้น โอ้ย จูมงามแฮง
ไม่ดอกละ
1 2 3 4 5 6 7เห็น7ดอก
ของไม่วะนี่ แม่นี่ดิ
เนี่ย
ไอ้ดอกนี่
นี่มันเห็น
โอ้ยงามแฮงมึงนี่ดอกหนึ่ง สวยงามทีเดียวจ้า
ใส่ถุงก่อนแหกหมันก่อนศอกยังมวนตัวเอ็มเห็ด
น่ะ เอ้ยแย่งเด้อแย่งเด้อมึง
มาหลบว่าผู้เดียวอยู่นี่วะ
เอ้ยดอกงามแฮงเบิ่งในกระตาเด้อจ้าโอ้น
ทางหลังอีหลันน่ะตัวเห็นบ่
โอ้ โอ้
ดอกมันต้องเบิ่งคักๆเนาะ
เว้ยยางสา
เฮ้ย มา
อืม
ว่
เห็ดขวาง สมพ่อเขาเห็นเขากลนเป็นอะไรเนี่ย
แหกหมาเนาะ
เดี๋ยวแหกใส่ถุงข่อยเนี่ย ไม่จอกบ่ไปโลด
ดอกอะไร สองดอก เลิกเลิกน้อยหนึ่งบ่
นี่ นี่ว่าไง
อันนี้มาเบิ่งห้อยเก่าเอาเมื่อวานนี่ดอก
โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำมันสุก
เอาจิ้มให้
นี่ นี่
เดี๋ยว
เตะ
นี่
โอ้พี่
บ่ละอันนี้เขาก็เห็ดเขาก็ดอกให้อยู่นี่
โอ้ยนั่นดีอ่ะ โอ้สามดอกหน่อย
โอ้ตุ่มบ่เห็นนี่ค่ะสาสะ
ถ่ายไปให้เพื่อนมึงนะไปเพื่อนบ่ได้มา
โอ้ยมาจากตาบ่ดีแท้
อยู่ในหันไปเขียว เข้าไปบ่วะ
ปุ๊บอันเพิ่นมาอยู่แม่นบ่มื้อเช้านี่
โอ้ย
แสดงว่าเพิ่นอาจสิได้แล้วเพิ่นไปทำอย่างนู้น
เนี่ยบ่ได้ขามันแต่เสียดายเฮีย
เอาไปยังไงเห็นปะนะบ่ได้ขาพะนะ
ง โอ้ย โอ้ยแม่นแล้วขามันอยู่เลิกๆพุ่นเออจู้มากลอีกเนี่ย
เล่ากระท่วงคือข่อยท่วงเลย
มันบ่ออกหลายดอกมองเก่าข่อยเอาหมู่บ้านนี่ นี่มันเคลื่อนขึ้นน้อยๆนี่
หาหกดอก
หาหกดอกน้อย
เอาว่านนี่ไง
เก็บแค่นี้เดียว
เออ
โอ้ยเกิดจูบ่ได้ขามัน
ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ว่า นี่เด็กนี่เด็กค่ะ